SHE SAID สัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่กันที่สนาม Royal Hill Golf Resort and Spa ค่ะ แล้วก็ธีมของเราในสัปดาห์นี้เนี่ยก็เกี่ยวกับวัน Shopping Day วัน Black Friday ที่ต้องมาลดแลกแจกแถมลดกันแบบกระหน่ำกระหน่ำ70 80 90%เลยนะคะ ก็เลยอยากจะพูดถึงช็อตข้างกรีนช็อตสั้นๆนะคะ ที่เราจะต้องลดแรงลดพลังแบบ 70 80 90%เลย เพราะว่าเราหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นกับช็อตสั้น ๆ แบบนี้แบบที่แบบว่าพัตไม่ได้จำเป็นต้องชิป แต่ว่ามันสั้นอยู่ใกล้ขอบกรีนมาก ๆ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่าเทคนิคในการชิปลูกสั้น ๆ มีอะไรบ้าง อย่างเช่นหลุมนี้นะคะ อุ๋ยยืนอยู่ที่กรีนหลุม 5 ของสนาม Royal Hills นะคะ ถ้าตีเลยช่วงหลังของกรีนมาเนี่ยก็จะเป็นเนินรับนะคะ แล้วถ้าเราตีเลยขึ้นไปข้างบนเนี่ย เราต้องจำเป็นที่ต้องชิป ลงเขานะคะ เพราะฉะนั้นต้องชิปสั้นมากๆ อาจจะตกแค่ช่วงเข้ามาจากขอบกรีนเนี่ยหลา2หลาเท่านั้นเอง และที่เหลือก็ให้ไหลเข้าสู่กรีน สมมุติว่าลูกเลยมาหยุดตรงนี้นะคะ ปัญหาอย่างแรกสำหรับลูกสั้นๆ พวกนี้นะคะ ก็คือว่าเราจะคุ้นกับการตี full swing นะคะ หรือว่าอย่างมากเวลาเราซ้อมชิปในสนาม drive เนี่ยก็จะเป็นลูกชิประยะแบบ 20-30 หลาเนาะอย่างน้อยๆ คงจะไม่มีใครมาซ้อมชิปแบบ 2-3 หลา 5 หลา เพราะฉะนั้นอย่างแรกปัญหาอย่างแรกคือเราชินกับการขึ้น back swing เยอะๆ แล้วก็การ set up แบบ full swing นะคะ ก็คือการ set up ในลักษณะนี้เท้ากว้างนะ จับ grip เต็ม full นะคะ เพราะฉะนั้นลูกสั้นๆ แบบนี้อย่างแรกเราต้องลดพลังจากท่า set up ก่อนด้วยการ ขยับเท้าให้ชิดกัน นี่ลดพลังอันนี้มีความสำคัญนะคะ เพราะว่ายิ่งถ้าเท้ากว้างมากเนี่ยเราสามารถขยับตัวได้มาก มันจะเป็นการเพิ่มพลังให้เรา เพราะฉะนั้นเราต้องลดย่อทุกสิ่งอย่าง เท้าชิดๆกันไว้ จับ grip แทนที่จะจับเต็มนะคะ ก็จับให้สั้นลงมาแทบจะสุดปลายเลยนะคะ อันนี้คือเรื่องของ set up เราต้องลดพลังก่อน อย่างที่2อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เราชินกับการขึ้น backswing สูงๆ เพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องขึ้นสั้นๆ เทคนิคอย่างหนึ่งที่อุ๋ยใช้กับตัวเองนะคะ คือให้รู้สึกว่า ปลาย grip เนี่ยไม่ขยับเลยนะคะ ถ้าเรายิ่งขยับปลาย grip เยอะเนี่ยก็จะ ได้พลังเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นรู้สึกว่า ให้ปลาย grip เนี่ยชี้ที่สะดืออยู่เสมอนะคะ ในลักษณะนี้ และอย่างสุดท้าย tempo ค่ะ เพราะว่าถ้าเราขึ้น backswing สั้นๆเนี่ย tempo ก็จะรวนไปด้วยนะคะ ส่วนมากคนจะ ขึ้นเร็วลงเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเตือนตัวเองว่าขึ้นช้าๆเข้าไว้ ถึงแม้ว่าจะขึ้นสั้นๆ แต่ขึ้นช้าๆเข้าไว้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองของจริงกันเลยดีกว่า โอ้โห ก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเทคนิคที่อุ๋ยฝากไว้วันนี้จะทำได้ดีขนาดนี้ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเทคนิคการฝึกชิปสั้นๆ ในวัน Black Friday ค่ะ